ครับวันนี้ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาที่บ้านสวนนะครับ เอฟ ซี บ้านสวนพาสัน บ้านสวนพาสันทุเรียนภูเขาไฟ โอ้นี่นะครับ เอฟ ซี
อ่ะลุงวาง
ครับผมนะ วันนี้ก็บ้านสวนทุเรียนนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ บ้านสวนทุเรียน พาสัน วันนี้ก็ไปชมทุเรียนกันนะครับ เอฟ ซี โอ้วันนี้ก็มาเที่ยวสวนทุเรียนนะครับ ไหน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  โอ้เห็นแล้ว
สมัยก่อนผมเป็นเด็กวัดอยากกินมะม่วงให้เขาปลูกเขาเปรี้ยว อยากกินตรงนี้โคก
เออ
มองไม่เห็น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 
ครบครบ
ไม่หล่นไม่ได้กินแน่นอน มันหล่นเอง
ขอจับหน่อยนะขอจับหน่อย
ไอแอนเป็นคนจับเรียบร้อยเลย
เรามาเหมือนกับสวนตัวเองเลยนะนี่ เจ้าของสวนเขายังไม่อนุญาตแล้วถ่ายแล้วเนี่ย
ไกด์ไกด์ไกด์ไหนไกด์อ๋อ
เพื่อนกำลังเก็บทุเรียนอยู่
นี่ไกด์ครับสวัสดีครับ
โอ้นี่นะครับ
ขออนุญาตถ่าย
เจ้าของ
ขออนุญาต
นี่นะครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
ฮะ
พอดีเขากำลังกำลังขึ้น
ครับนี่นี่เขากำลังตัดป้าไปดูกันตัดทุเรียน
ค่ะเชิญ
ทุเรียนเยอะ
ค่ะตามสบายนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ลำต้นนี้ขึ้นครั้งแรกจะเป็นอย่างนี้ครับต้นทุเรียน
อ๋อหล่น
เอ้ยเอ้ยนี่ครับนี่นี่
โอ้ย อันนี้
โอ้สวนทุเรียนเยอะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพาดูสวนทุเรียนก่อน
ลุงพันธุ์ไปไหนวะลุงพันธุ์เนี่ย ลุงพันธุ์ บ้านเรามีโอกาสโตขนาดนี้มั้นี่ อ๋อดกมากนี่
ไหนไหนไหน
ไหน
นี่ครับ
เขาต้องการให้เป็นแบบนี้
โอ้แสดงว่าไม่สมบูรณ์ บ่สมบูรณ์นะ
มาเขาบอกลูกใหญ่มันจะไม่อร่อยเหมือนลูกเล็กๆไง เออลูกเล็กมันจะ
ทุเรียนเยอะครับโอ้
ครับผมจริงป่ะที่เราซื้อทุเรียนกินกันใช่ไหม ส่วนที่มันคัดไซส์ลูกเกรด A สาม A แล้วก็ส่งนอกนะส่งออก
แสดงว่าเหลือปีปลายไว้ให้เรากิน
ไม่ได้ปีปลายเด้อ ราคามันไม่ได้ปีปลายเด้อ
ครับเดี๋ยวดูทุเรียนก่อนนะครับ เอฟ ซี นู่นทุเรียนต้นล้วนต้นล้านอยู่นะครับ เอฟ ซี เยอะมากโน่นนะครับทุเรียน ทุเรียนนะครับ เอฟ ซี
เจ้าเด็ดด้วยนะเจ้าเด็ดเด็ด
<laughs> ไปดูไปดู
ไปแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวฉันเปรี้ยวมาแล้ว
ไปดูกัน
ขอแก้มือนะครับเปรี้ยว ใส่แล้วเปรี้ยวใส่แล้ว
แอดเปรี้ยวแอดเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
อ้าว
เร็วลุกไปแล้ว
เปรี้ยวเปรี้ยวจะได้เปรี้ยวซะแล้ว อยากได้ก็อยากได้อยากได้
มองเอามองเอาลุง
อ้วนถ่ายกับลุงพล
ยอด มีหัวด้วยนะ
กินไหมนี่แล้วมองเอาเลยนะ
อันนี้อันนี้มันหล่น มันหล่นมันหล่นน้อง
สุกสุกยังครับนี่โอเคยังลูกนี้น่ะ
เจ้าของสวนอยู่ข้างบน ได้ยินเสียงอะไรไหมครับอยู่ข้างใน
เอาหูโขกแล้วครับ เอฟ ซี
เอาแล้ว
โอ้ตกใจ อะไรอะไร
สุดยอด
ไปรับทุเรียน
สงสัยจะได้
รับทุเรียน
บ่อยๆแล้ววันนี้
ลุงยอมแพ้หลานเหรอลุง
ทุเรียนหล่น
โอ้โห ทำไมมันอยู่โอ้น้ำ
รับทุเรียน
ลุงลุงลุงไปลุงมองเลยมองเลย
ครับผมครับไปคุยแล้วครับไปชัดเลย
ไปทุเรียนไหน
สโลสโล
กล้องครับผม ระวังระวังระวัง
สองมือน่ะ มือเดียวก็อยู่
โอ้มีคนขึ้นอยู่นะครับ เอฟ ซี
เอาวะลงลงแค่นั้น
เอาวะเอาวะ
จ่าเอ็มเลยจ่าเอ็มน่ะเอวเก่งๆอ่ะจ่าเอ็มน่ะเอวดีดีวันนี้
ปะแตนได้ป่ะนี่ปะแตน
ไอ้สดจ่าเอ็มเอวดี เปรี้ยวไปมาเถอะ โน่โน่เปรี้ยวมารับนี่
มาเปรี้ยว
ครับ เปรี้ยวเปรี้ยวลงไป
ลองลองค่ะลองลองลองได้ให้ลูกหนึ่ง
เอาแม่
เอาแม่
เอาเว้ยเอาเว้ย
เดี๋ยวเอ้ยนี่นี่
โน่โน่โน่เอาลูกเล็กๆเอาลูกเล็ก
เปรี้ยวไปเปรี้ยวไป
ตามให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กำแน่นกำแน่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูลง ตำฟาดกระสอบใส่
ๆอันนี้เอาเมื่อกกอก
ไปก่อน
เอาให้เราไปเราไป
เวียงเวียง
เอาใครจะรับ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ฟาดกระสอบใส่เด้อ
เอาเอาเว้ยเอาเว้ย
คุณลุงแล้วนะฮะคุณลุงจะรับนะงานนี้นะ
โอ้ยลุงสบายกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่
เดี๋ยวนี้หน้าไปกับนุ๊กเลยวะ
ขาเมียขาเมีย
ให้แบบปิ้วไปสินะ
โยนกระสอบใส่มันมา
ตีขึ้นมาเนาะตีขึ้นมา
ฟ้าต้นเดียวสุดยอดเลยเนี่ย
โอ้โหตอนนี้รู้สึกจะเป็นรอยลูกนะฮะ
รู้สึกมีดคมมากนะครับมีดนี่กรีดครั้งเดียว
มันจะรับมันจะรับไหวไหมเนี่ยต้องฟาดกระสอบใส่แห้งเลย
นี่
สบายกระสอบปิ้วพี่จะสะบัดเมียนะเลย
โอ้ยให้ป้าแตนมารับลองดูดิ
เอาต้นนี้ครับต้นนี้
โอ้ต้นนี้ต้นนี้
ป๊าบต้นนี้พี่น้อง
ต้องลองลองมาต้องลองทุกคนนะ
เอฟชัยลองเอฟชัยไปเร็วสวัสดีค่ะมาต้นนี้อีกทีนะคะโอ้โห
ซี่สอดใส่อันนี้ซี่สอดใส่แล้วกำแน่นๆย้ำมาเขาเขาเตรียมกระสอบไปเลยย้ำเข้ามาเขาฟาดถึงเลยฟาดฟาดฟาดแห้งเลยนะ
เอา
ไปเบิ่งทาง
ลุงพันลุงพันขอวะขอลองบ้างนะคะตอนนี้
จะลุกทุเรียนแล้ว
ข้างขาเราฟาดว่าไงลุงพัน
อาตะกร้าค่ะตะกร้าทางนี้
เต็มนะครับ
แต่ก่อนอยู่สวนที่เรียนครับ
ยังไม่ลองเลยประสบการณ์กี่ปีครับ
สามสิบปีครับ
อ้าวอ้าวของใครอ่ะนั่นน่ะของใคร
ทางใดเนาะบ้าน
มันทำไมลูก
ยาวสูงเลยนะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าติงเด้อ
ฟาดใส่เลยหนึ่งสอง
เก่งอ่ะ
ข้างขาดีๆนะ
ถอยถอยก็ได้ครับถอยถอย
ถอยถอยฟาดหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของแท้นี่ว่าเนี่ยโอ้ของแท้แน่นไปแล้ว
ตาม
หมูกระสอบแน่
เอาใส่กัน
ไปไปทั้งวงทั้งวงรับรองว่าแขนสิลอยคือก่อน
โอ้
มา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 
เออเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเอาลง
สี่แล้วสอดใส่ผมสี่สอดใส่กำแน่นๆสี่นะ
มาต่อยมาต่อยมามุมพี่จะเห็น
ละฟาดอยู่ในแง่งเด้อเจ้าโยนลงมาฟาดกันเลย
ไปเถอะวะอ่ะหนึ่งสอง
ตีนะ
เป็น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 
ฟาดขึ้น
แล้วแล้วแล้วถ้ามันรับไม่ได้นี่มันจะช้ำไหม
เป็นเป็นเป็น
ลุงกลับต้องวางมือ
เสียของเพิ่น
อ่าดูดูมืออาชีพเขาทำไงพี่น้อง
โอ้
นี่เป็นมืออาชีพประเทศนี่พี่น้องปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มมีเสียงแล้ว
แจ๋วขนาดเลย
รับไม่เป็นนะพี่น้องเดี๋ยวมันจะเสีย
โอ้
ทำแบบนี้เอง
อันนี้นะเขาเรียกว่ามืออาชีพ
น่าน
ไม่มีตกนะคะ
โอ้มาตรฐานพี่น้องเขาต้องยกสูง
เอาเดี๋ยวมันล่วงใส่นะครับพี่แอน
เอา เอา ตัวมีลูกสุกร่วงท่านระวังหัวนะ
โอ้มันใช้ระบบออโต้
ซื้อมันเลยใครรับใครรับ
ใครทำลูกซื้อใครซื้อมัน นะก็ช่างพงนะ
ไอ้ชัยทำไอ้ชัย ช่างพงลูกเลย โอ้โหพอรับเมียรับได้จริงๆเลยพอรับเรียนหน่อยไม่มีใครกล้ารับ
ป้ารับเมียที่ไหนขาเมียใหญ่จะรับได้ยังไง
บอก อันไหนที่ร่วงแล้วก็แยกออกมา แยกออกมาแยกออกมา ตะกร้ารถนะอันไหนที่ร่วงก็แยกออกมานะ ให้เปรี้ยวเลยในร่วง
บ้านเนาะ เอาอยู่บ้านเนาะ
คนสิคนสิเบอร์กลับได้ไหนพอดีผม เจ้าขายผมโล
ครับนี่ก็เจ้าของทุเรียนก็กำลังจะขึ้นทุเรียนอยู่นะครับ เอฟ ซี โน่นนะครับ ดูแล้วก็มาสวนทุเรียน
กิ่งก้านสาขามันหักมันจะแยกออกมาหรือว่าเราต้องตัด
อ๋อครับอันนี้ก็เขาใช้ กระสอบป่านนะครับ เอฟ ซี กระสอบป่านเหมือนแต่ก่อน ของโบราณนู่นนะครับ รับทุเรียนนะครับนี่ต้องใช้กระสอบป่านนะครับ เอฟ ซี สายมือรับไม่ได้นะครับหนาม อันนี้ก็มาสวนทุเรียนนะครับ เอฟ ซี สวนทุเรียน ลูกดกๆเลย
สี่เดือนกว่า
มาเช็คทุกวัน
สี่เดือน สี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่า
สี่เดือนน่าจะบ้านนอก
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญตามสบาย
ครับครับขอบคุณ
อันนี้เราได้หมดหมดพี่
อันนี้มันต้นมันโทรม
เวลาเวลาโซมเราดึงออกหมดเลย
อันนี้ อันนี้จะไม่ให้มีเลยเราเก็บออกหมด อันนี้ต้นมันโตให้มันคืนต้นก่อน ครับผม ปล่อยมัน
อันที่อันที่
ขนาดขนาดมันโซมนี่ยังลูกใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
นี่ถามอันที่มันเป็นมันเป็นห้อยอันนี้คือห้อยอย่าง
เขาแต่งออกตัดออก
ไอ้นั่นแหละที่มันเป็นลูกเป็นดอกนี่แหละตามันน่ะ
ตาตาที่จะเป็นลูกต่อไป
ตาดอกมันน่ะ
นี่นี่กำลังจะ
ครับ
เอาเขาออกข้างล่างว่ะพี่ตาดอก
ออกข้างล่าง
โอ้
นี่นี่
โอ้ยผลไม้บ้านเจ้าบอมันออกข้างบนนี่นี่
เออก็ว่าสั้นละ
ก่อนก่อนจะเอาดอกก็ต้องแต่งออก
ต้องแต่ง
มันก็ออกมาตรงเดิมเนี่ยก้อนที่เดิม
แต่มันมีช่วงจังหวะซะก่อนเนาะมีเทคนิคอยู่
แม่นครับต้องงดน้ำ
ครับผม
ครับพวกมันเปลือกมันเนี่ย
โอ้แจ๋วเลยอย่าบอกใครเชียว มาตรฐานพี่น้อง โอ้โห แล้วแล้วลูกนี่แต่เวลามันออกลูกนี่แล้วแต่มันจะไปแมันบอกน้อยใหญ่โคตรเบี้ยวอะไรสุดแท้แต่มันเป็นไปบอก
เอาแต่แต่งด้วยกันครับ
หรือว่าเราต้องแต่งลูก
เขาแต่งเสร็จ
อ๋อ
ลูกผู้สวยก็เก็บเก็บเก็บออกอย่างเดียวนี่บอกเลยครับ
อืม
โอ้ยแต่ลูกผู้สวยซุ่มนี่มันร้อยเป็นตรงนี้ มีดอกออกผู้เบิดมันก็ติด
อ๋อ
ครับ ตอนที่มันยังน้อยแบบถ้าเราแต่งเราตัดออก หรือหรือมันโตขึ้นมาแล้ว
แม่นครับ
อันอันนี้สุกยังครับนี่
ลูกเขาก็ปั้นเนี่ย
เขากับบ้าน
ได้
ยัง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 
อันนี้ยังไม่สุกป่ะนี่
ยังไม่เป็นอะไรเลยนั่น
อ้าตัวมัน
อ้าว
ไม่พี่
เนี่ยหนาเบิ้งหัวบ่สุกป่ะนี่
ขนาดใหญ่แสดงว่าถ้าซุกมันต้องใหญ่กว่านี้เห็นมั้ย
กระซ้ำนี่ล่ะ
โอ้
เวลามันบอนหอดเหมือนบอน
อ๋อ
ครับ
โอ้โห ผมนึกว่าต้นมัน
แม่นครับ มีแต่หมอนทองอย่างเดียว
พี่
เทพเลย
ผมนึกว่าต้นมันจะเหมือนต้นยูคามันสูงขึ้นไปนะแต่นี่มันมีกิ่งแบบนี้ก็ขึ้นง่ายนะ
นี่ค่ะ
ครับ
เออเนี่ย
เขาแต่งไว้เด้
ก็แต่งไว้ตัดยอดไว้
โอ้ โอ้เราตัดแต่งกิ่ง
ตัดออกเหมือนที่ค่อยทำที่บ้าน
ครับผมครับผม
เราก็ตัดยอดไหนก็ไป
ครับนี่ก็ชมสวนทุเรียนนะครับ
ยางมัน
เอฟ ซี ตอนนี้ก็ ลุงก็กำลังจะชม
แม่นตั้งขามัน
ทุเรียน แล้วก็เจ้าของทุเรียนนะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซีทุกคนทุกท่านนะครับ
ซึ่งบ้าน ประมาณจะยี่สิบไร่
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปของลุงหว่างนะครับ
ในหนึ่งไร่นี่มีกี่ต้นพี่
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกกันด้วยนะครับ
ลุง ลุงรู้ชื่อเพื่อนหรือยัง
ครับแล้วก็
ไหนไหนไม่พี่อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ลุงรู้ชื่อเพื่อนหรือยัง เพื่อนชื่ออะไรรู้ไหม เพื่อนชื่อลุงพล
เอาชื่อเดียวกันชื่อเดียวกัน
อ้าว
ชื่อเดียวกันเลย
นะ
อ้าว
สวนลุงพลวันนี้วันนี้พามาชมสวนลุงพลนะครับ
สวนลุงพล
โอ้
ลุงพลคนนี้นะครับไม่ใช่คนนี้นะครับนี่คนนี้
เออ
เป็นไง
คนคนนี้
ชื่อ
ครับแต่ครับชื่อเดียวกันนะครับโอ้
เห็นไหม
ชื่อจริงนะคือ
ไม่น่าครับได้มาพบเจอกันนะครับเอฟ
นี่ต้นต้นนี้มันโทรมเขาปล่อย
ซี
เราจะไปไหนเข้าไหนไม่ใช่บังเอิญค่ะทุกคน ลุงพลค่ะ
โอ
ก็แสด้งว่าทางคุณลุงทางลุงพลกับทางคุณป้ามาเยี่ยมสวนตัวเองได้ทุกปีเนาะ
อันนี้อันนี้ถ้าหากว่ามีนอกฤดูมีไหมคะอย่างนี้นะ
มันบ่ได้ทำนะครับ ปล่อยให้ธรรมชาติดีกว่า
หน่วยนี่วันที่เก้าสุกบ่
โอ้นี่ครับ
อ๋อ
ป้าป้าป้าเจ้าว่าคนไหนลุงพล
ฮะ
เจ้าว่าคนไหนลุงพล
เขาว่าคนเสือยินนี่
เออเสือยินได้ลุงพลน่ะ
ไปทั้งสองหันละบนซ่องเลย
คุณทราบความจริงว่าลุงพล
นี่ก็สวนลุงพล
เรียนตั้งยี่สิบกว่าไร่
ความจริง
เอาความจริงเปิดเผยแล้วนะ
ความจริงเปิดเผยว่าลุงพล
ว่าลุงพลบอกว่ามีสวนทุเรียน
มีสวนทุเรียนยี่สิบกว่าไร่ครับผม
แต่ลุงพลท่านนี้นะครับ
สุเจ้าเบาสุเจ้าเบาไปธรรมดาแล้วแอบเป๊ะ
บอกครับลุงพลคนนี้ครับ
อ๋ออ๋อนี่บอก
ครับผม
หนึ่งไร่นี่ปลูกได้สักห้าต้นเนาะ วันนี้หนึ่งต้นนี่เฉลี่ยนี่มันมันได้ประมาณจะลูกต่อปีพี่
แล้วจะจะทำได้ครับ
ระวังเด้อลูกนั้นเริ่มบักใจเลยนั่นน่ะ
อุ้ยหล่นลงมาแล้วใหญ่มาก
บิ๊กทุเรียนเลยไม่เคย
นี่ได้แล้วก็ต้องคัดออกย่างอันนี้ก็เอาไว้เหลือประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบโอ้โห เอาไว้ไล่ต้นมันก็จะตาย
หนึ่งลูกนี่เฉลี่ยมันจะโลพี่หนึ่งลูกเฉลี่ยจะโล
เขาตีเอาสามโล
โลจะบาทมัน
แต่ราคาเป็นปี
ราคาส่งที่นี่
ราคาส่งเยนี่ยังอยู่ร้อยร้อยสิบอยู่
ร้อยสิบบาท
ก็แสดงว่าดีกว่าปลูกยางครับ
พี่เขามารับใช่ไหมครับ
เงินไว้ไม่ร้อยจ้างจ้างคนมาตัด
อ๋อ ครับผมนึกว่าพ่อค้าที่มารับแล้วมามารับเองแล้วก็เก็บเอง
โอ้มารับเองเนี่ยเพิ่นเพิ่นมาตัดอะไรว่าเนี่ย
อืม
เมื่อวานตัดไปแล้ว
สองตัน
มารับเองตัดเองเท่าไหร่ที่ส่งเท่าไหร่
เพิ่นก็ให้ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบเท่ากันแต่เลือกเอา
ตันหนึ่งก็
ที่ชี้เอาเลือกเอาต้น
พันกิโล
ส่วนนี้กี่ไร่นะคะส่วนนี้
ตันละแสนตันเท่าไหร่นะพี่ ตันละแสนเอ็ด
ตันละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
อ๋อก็ร้อยสิบบาทไงไม่เป็นเหรอพันกิโลก็แสนหนึ่งหมื่น
อยู่ในนี่มียัก
ลุงครับโคกหนองนาเราเอาสักไร่หนึ่งไป
ต้องมีครับต้องมี
ครับผมปีมันต้องเงินได้ร้อยสามสิบก็ได้ ปีนี้มันลงมันลงอย่าง ไอ้พ่อค้าคนกลางของไต่ขึ้นมาสวม มาแนวของเข้าลงไป มาเนี่ยก็เอาของไต่ขึ้นมามาใส่เหล้าส่ง ปนกันอ่อน เป็นเรียนอ่อน ดีคุณก็ไปมันลง
คณะจะมาเข้าท่า คณะอยู่โคกหนองนานะ
เอาคนให้น้ำหน้ามันถือว่าอะไร เราเก็บเรียนหมดน้ำหน้ากัน
ครับผม
ดีค่ะทุกคนแล้วก็
ยูทูบเดินอยากสนับสนุนให้ป้าลุงนะปลูกทุเรียน นะคะ นี่ นี่ลูกใหญ่มาเริ่มเลย